สวัสดีค่ะ Supanaree สตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอดีตที่หม่นหมอง เศร้าใจ
ขนาดนั้นเลย
เสียใจ
เจ็บช้ำ
หนองระทวยระทม <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เลยเหรอ เลยเหรอ
<laughs> ก็คือประสบการณ์การ DNF ครั้งแรกของเฟิร์นนะคะ
ย่อมาจาก did not finish เป็นคำศัพท์ของนักวิ่งที่ไม่อยากได้ยินไป Google มาเมื่อกี้เขาเขียนไว้
เป็นคำศัพท์ของนักวิ่งที่ไม่อยากได้ยินจริง แต่ว่าก็เกิดไปแล้ว
อืม อืม
จะมาเล่าให้ฟังว่าปีนั้นเป็นยังไง เพราะว่าปีนั้นน่ะคือการวิ่งเทรลครั้งแรกของแม่แล้วก็น้องด้วย
อืม ถูกต้อง
ย้อนกลับไปเมื่อ 2020
เหรอ
เออ 2020 ที่ระยองเว้ย
นานแล้วเหมือนกันนะ
เราก็ชวนแม่กับน้องไปวิ่ง
อืม
แม่กับน้องลง
10 โล
10 โลเฟิร์นลง 50 อะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็ไปกับเพื่อน น้องกับแม่วิ่ง 10 โลชิลมาก
ก็ปกติไม่มีปัญหาอะไร
เป็นไง 10 โลครั้งแรกสนุกไหม
มันก็เหนื่อยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันก็ไม่ได้ทรมานอะไรขนาดนั้น
เออชิลๆ
ก็ผ่านมาได้ก็ถือว่าดีไม่ได้ซ้อม
แล้วไม่ได้ซ้อมด้วยนะ เออแล้วเป็นคนที่ไม่ได้วิ่งมาก่อนด้วยนะ
ไม่ได้วิ่งเออใช่
แต่ว่าจบได้
พ้นถูกต้อง
ชิลๆเลยวะ
มันก็ไม่ชิลหรอกแต่หมายถึงว่าก็ทำได้แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
แม่
ในฐานะคนที่ไม่วิ่งอะ
เฮ้ยแต่ฉันจบนะ
เอ้ยโห
ก็วิ่งไปด้วยกัน
อันนี้เขาเรียกว่าขิงกันปะ
เปล่าก็ใช้ฝีมือล้วนๆอ่ะ
เขามีแบบ
นี่ขนาดไม่ได้ซ้อมนะ
แตงโมมีกล้วยให้กินนะชื่นใจอะ
แล้วรู้สึกชอบปะ
ชอบ
รู้สึกชอบ
ก็คือมันไม่ได้เหนื่อยมาก
ระยะทำการ
10โล
แบบพอไหวอะไม่ได้แบบ
ไม่
ไม่เหนื่อย
ไม่ได้
ได้เยอะ
มากใช่
ไกลอะเออไม่ได้วิ่งจนเจ็บอะใช่ปะ
ใช่
แล้วอยากวิ่งไกลกว่านั้นปะ
สักพักหลังนี้เราก็ออกกำลังกายเยอะน่าจะได้อยู่นะประมาณ15โล
50 เลยได้ไหม
เลยปะ โอ้โหตาย
ยังไม่แน่ใจตัวเอง
คิดว่าถ้าวันนั้นลง50โอ้โห
ได้ไหม
ไม่น่าได้อะ
มึงดูสภาพกูก่อน50 วันนั้นน่ะ
เป็นไปไม่ได้อะเป็นไปไม่ได้เลย
<laughs> มึงดูไม่ได้มึงดู50ดูสภาพกูก่อนวันนั้น
ไม่สามารถ
จำได้ไหมว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น แม่จำได้ปะ
อ๋อ
จะ
จำได้
ไปไหน
ก็เธอเรียกรถอะไรอะที่เขาขับรถใหญ่ๆมา
ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันอ๋อพี่เฟิร์นนั่งรถออก
ไม่ใช่ป่ะ
ใช
ไปใช่ปะนั่
ใช่
่
งรถออกไปจากไอ้ป่าที่เขา
ใช่
ก็คือวิ่งเสร็จแล้วก็มีรถ
วิ่งกัน
เออ
DNF อะแล้วก็ <laughs> ขนออกมาข้างนอกแล้วก็มา
ใช่ อุ๊ย
เออ
นอนเตียง
แต่ไม่ใช่เธอคนเดียวนะที่ขนออกมาขน
เออ
หมายถึงว่ามันก็มีคนอื่น
กันมาเต็มเลย
ใช่ใช่ก็มีคนอื่นด้วยอีกเยอะ
ด้วยใช่
แต่ว่ามันก็เป็นเราด้วย <laughs> ที่นั่งรถไปอ่ะ
เป็นหนึ่งในนั้นเป็นหนึ่งในนั้น
เออเรา
เฮ้ยแต่ไม่ใช่เราสองคนนะ
โอ้โหแม่10 โลถ้า DNF ก็ไม่ต้องวิ่งแล้วดีกว่า
เอ้ย อันนี้เรียกขิงวะเนี่ย
เออ
อันนี้เรียกมาคุยหรือเรียกมาขิงไม่รู้ก็เป็นปีที่ไม่จบ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปโรงพยาบาลด้วยเพราะว่าเล็บเป็นอะไรนะแม่
ฉีกไงเนี่ยฉีกไง
เออเล็บฉีกหรือเล็บอะไรสักอย่าง แล้วก็ไม่ซ้อมอาจจะซ้อมไม่ถึงด้วยในปีนั้นน่ะ
ไม่รู้แหละแต่เราไม่ซ้อมเนาะ
ไม่เราแค่10 โลเอง
ถ้าเราไม่ซ้อมอะ
เราแค่ 10 โลแต่แบบของพี่เฟิร์นมันอาจจะไม่ใช่แค่เล็บด้วยป่าวะเพราะเดินแบบไม่ได้เลย
แต่ก็จริงๆมัน ไม่จำได้ว่ามันมีน้ำแล้วก็ต้องเหยียบน้ำใช่ป่ะ
อืมอืม
แล้วเหมือนต้องแช่แล้วเท้ามันเปื่อยแล้วก็เล็บมันเจ็บหรืออะไรสักอย่าง
เนี่ยมันก็กลับมาแห้งอีกแล้วมันก็กลับมาเปียกอีกใช่จำได้ว่ามันมีเปียก
ใช่ป่ะ ไม่ใช่จำแต่ว่าจำ detail ไม่ได้ขนาดนั้นว่าทำไมถึงเข้าโรงพยาบาลแต่คิดว่าน่าจะเจ็บมากพอเสร็จจากวิ่งไม่จบใช่ป่ะเขานั่งรถมาส่งเสร็จแล้วก็แม่มารับ
อืม
ตรงเตียงพยาบาล
ขับรถพุ่งมารับ
ตรงเตียงพยาบาลเสร็จแล้วก็ขับรถต่อที่ไปที่โรงพยาบาลเลย
ไปโรงพยาบาล
แต่ตอนแรกหมอบอกว่าให้ถอดเล็บแต่ว่าเราบอกว่าไม่ถอด
อ่ะ เดี๋ยวมันก็หลุดออกไปเองฮะ
บอกว่าปล่อยตามเวรตามกรรมไปค่ะหมอเราไม่ถอดอะไรเงี้ยก็กินยาไปจนมาปีนี้ค่ะเราก็ไปทำการซ้อมมาพอสมควรเพื่อที่จะมาเอาคืนในสนามนี้เพราะมันฝังใจมากเพราะว่ามันเป็น
ปล่อยเดี๋ยวมันก็หลุดไปเอง
DNF แรกของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะ มาทำให้แม่งจบๆไปเหมือนแบบให้มันแบบว่า
ให้มันได้ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้แล้ว
มันแบบเข้าใจว่ามันมึงเจ็บยังไงก็
มันคับแค้นมันแค้นในใจ
นั่นแหละเราก็เลยลงปีนี้ใหม่สรุปว่าปีนี้
อืม ปกติดี
เรา จบค่ะ
อืม
<laughs> ตอนหลังก็ซ้อมเยอะขึ้นให้วิ่งแบบจบแบบไม่เจ็บคือเอาจริงๆส่วนตัวไม่ได้ดูเวลาเลยเว้ยดูแค่แม่ง
ชั่วโมงอะ
cut off ทัน
อ่าฮะ
ก็โอเคแล้วดูแค่แบบในแต่ละ CP cut off ทันก็พอแล้วแล้วก็แบบสุดท้ายเข้าเส้นชัยทันก็พอแล้วไม่ได้ดูว่าแบบต้องเร็วแค่ไหนเพราะเราเป็นคนไม่ได้วิ่งเร็วแต่ว่าขอจบก็แบบโอเคดีใจแล้วถือว่าเป็นการแก้แค้น
เร็วแค่ไหน ก็เฟี้ยวแล้ว ที่สะสมเอาชนะได้แล้วไงเราเอาชนะได้แล้ว
เราเอาชนะเราเอาชนะได้แล้วแล้วก็เอาความผิดพลาดครั้งนั้นมาพัฒนาตัวเองเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรากลับไปแบบว่าฝึกฝนอย่างเงี้ยแล้ว50นี้ก็รู้สึกว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้เหมือนปีก่อนๆก็เลยจะชวนซาร่าไปลง50โลด้วยกัน
อืม อืม เดินไป500 เมตรยังไม่ไปเลย
<laughs> นี่เดินไปเซเว่นแม่งยังนั่งรถเลยอ่ะ
เออ 500 เมตรยังไม่ไปเลย
<laughs> จะเอา อะไร
สยามพารากอนไปเซ็นเวิร์นั่งแก๊ป
คือครั้งนั้นเป็น10โลครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายแหละที่เป็นรายการอะ
อันนั้นคือเป็นการเดินที่มากที่สุดในชีวิตมึงแล้วปะเพราะว่าซาร่ามันไม่ใช่สายวิ่งนี่หว่าแล้วคิดว่าอยากจะวิ่งไหม
ในชีวิตใช่ ใช่ ไม่
หรือว่าชอบทำกีฬาอย่างอื่นชอบทำกีฬาอะไร
ชอบทำกีฬาอย่างอื่นชอบกีฬาทางน้ำอะอะไรก็ได้ที่มีน้ำว่ายน้ำดำน้ำอะไรก็ได้ที่มีน้ำอะเก็ตปะ
ดำน้ำเหรออ๋อชอบเป็นอารมณ์ดำน้ำ
มันไม่แบบ รู้สึกว่าวิ่งแล้วมันปวดเจ็บข้างในอะ
ทำไมวะถ้าใครรู้ช่วยบอกเดี๋ยวว่าทำไมมันวิ่งผิดหรือมันวิ่งอะไร
ใช่ หายใจไม่ผิดหรืออะไรมีคนบอกว่าหายใจผิดแล้วมันก็เลยแบบเจ็บข้างใน
จริงเหรอ ถ้าฝากกูรูคนไหนที่รู้ช่วยบอกทีว่าทำไมวิ่งแล้วถึงเจ็บไส้พุงตับ
อะไรสักส่วนหนึ่งอะ
มึงเจ็บอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าหมายถึงว่า
วิ่งแล้วรู้สึกเจ็บ
เออวิ่งแล้วรู้สึกเจ็บด้านในอะ
หรือว่ามันรู้สึกขยื่นขยับอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันแบบจุกเขาว่าจุกปะอืม
ถ้าสมมติว่าใครมีวิธีแก้บอกด้วยเผื่อจะได้มาวิ่งด้วยกันได้
ถูกต้อง
ค่ะจะอีลิทคนต่อไปอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
แต่ตอนไปเดินป่าไม่ปวดท้องนะหรือเป็นเพราะว่ามันเดินแบบปกติ
หรือว่าก็เดินมันไม่ได้วิ่งไงป่ะ
ยาก
ใช่ไหม
ต้องฝากกูรูคอมเมนต์
ฝากด้วยว่าเอ้ยทำไมวิ่งแล้วทำไมถึงท้องมันเขย่า
เจ็บท้องเออมันไม่ใช่แค่เราหรอกเออ
ตับไตไส้พุงมันมารวมกัน บางคนก็วิ่งแล้วก็ปวดหู
หรอ
ใช่
มันก็คงมีหลายแบบปะ
ใช่ก็คงต้องไปหาวิธีแก้แล้วถึงจะมาออกกำลังกายได้
มันมีกีฬาอย่างอื่นอีกมากมายอยู่บนโลกใบนี้จริงๆแล้ว
ก็ชอบอันไหนเราก็เล่นอันนั้นกันฝากไว้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน
เล่นอันนั้นถูกต้อง ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่ครก
ความ แม่ชบู <laughs> แม่ชบูความพยายาม
พยายามพยายามหน่อยพยายามหน่อย
ความพยายาม
พยายามหน่อยนะ
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น พอไปงานวิ่งเขาก็จะบอกว่าเออแม่กับน้องไม่มางานวิ่งไม่มาวิ่งด้วยหรออะไรเงี้ยก็เลยบอกโหอยากให้ดูสภาพน้องมากเลยอะ
ไม่ไปวิ่งกับพี่หรออะไรเงี้ย เจ็บข้างใน
เออ แม่
พยายามพยายามกันหน่อยนะ
พยายามหน่อย
<laughs> ถ้ามีงานวิ่งแม่อยากจะไปลงวิ่งไหม
ก็อยากลง
เอาลงกิโลหน่อยเอาแบบโลน้อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็แต่ว่าตามอายุเหมือนกับแม่อะถ้าพูดถึง15-20 โลแบบไม่
อืม ไม่โหดมากอ๋อ
ไม่โหดมากก็ไป
ก็พร้อมบวก
ใช่พร้อมพร้อมบวกกับลบหารด้วย
คิดว่า20ก็ไม่น่ายากหรอไม่น่ายาก
เอ้าไม่ยากมึงก็ลงดิกูหางาน20ลงให้เอาเปล่า
มันต้องฝึกฝนร่างกายก่อนเดี๋ยวเป็นภาระชาวบ้านเขา
เอ อ แต่ใครบอกมีวิธีการทำยังไงให้วิ่งแล้วไม่เจ็บแล้วเดี๋ยวซาร่าวิ่ง20โชว์
เจ็บ เออฝากมา train ด้วย
เออ
แม่ขอเดินนะขอเดินเร็วๆอ่ะ
ได
เขามีเวลาเขานะ
้ เขาโอ้โหเดินเร็วก็จบค่ะ
เขามี
เฮ้ยพี่
เพ
เวลาเขา
แม่แต่แม่ปกติแม่เดินเร็วไหมอะ
ราะว่าแม่เดินเร็วเพส2
เฮ้ยโอ้ยจริงเหรอ เพจสองมันคืออะไรอ่ะ
โอ้
อันนี้ก็เร็วเกิน
โห ยูเซียนโบล
เฮ้ยแต่แม่เดินเร็วอยู่เล่าให้ฟังถึง อดีตที่น่าขื่นขมเราได้ลบล้างด้วยชัยชนะไปแล้วนะคะ
ประสบการณ์
ขอบคุณค่ะ